มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามครับ ใครที่ตามหา Big Bike ราคาสุดคุ้มค่ากับ Kawasaki Z300 ปี 2018 ผ่อน 2,000 กว่าบาทเพื่อนๆ ถูกสุดเลยนะครับ เงินสดต่อรองกันได้เปิดที่ 89,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ออกรถเพียงแค่ 5,000 บาท ใครสนใจคันนี้สภาพนางฟ้าสุดๆ รถจอดอยู่ศูนย์ Hobby Big Bike ที่ได้มาตรฐานระดับประเทศนะครับ ทุกคนรู้จักกันดีที่นี่นะครับ อยู่แถวรามอินทราต่างจังหวัดออกได้ครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทย ส่งรถถึงหน้าบ้าน มีประกันรถหายให้ 1 ปี ฟรีค่าโอนค่าจัด ค่าพรบให้อีกด้วย 2,000 บาทจองมาด่วนๆครับ ที่นี่เป็นช่องทางให้ทุกท่านได้เห็นรถคันนี้ว่ามันสุดว้าว มันคุ้มค่าขนาดไหน ประหยัดเงินในกระเป๋าไปเยอะเลย ใครชอบรุ่นนี้สไตล์นี้สีแบบนี้ต้องรีบจัดครับ โทรมาด่วนๆครับ 0885845375 ครับ 0885845375 ครับด่วนๆ ใครจัดไฟแนนซ์รีบโอนจองมา 2,000 ใครซื้อสด นัดวันมารับรถได้เลยครับด่วนๆนะครับ อย่ารอช้าคันนี้ มีแค่คันเดียว 1 ในร้อยครับ ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว สุดคุ้มค่า Kawasaki Z300 ปี 2018 ใหม่น้อยๆครับ ย้ำนะครับ ด่วนใครพร้อมจอง 0885845375 ครับ ด่วนๆเลย